โอ้สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพลายพงษ์พัฒน์นะฮะ ซีดอทองพูนนะครับอีกเชือกหนึ่ง หนุ่มหล่อนะครับผม งาสวย เอาอาบน้ำไปด้วยนะครับดู นี่ฮะ มีควานสองคนเลยนะครับผมดูครับ
มานี่ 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 มานี่
ไปเหรอ
ครับผม
โอ้ไปเดินออกกำลังกายเนาะ
ครับผม
นี่ฮะเดินออกกำลังกายทุกเช้านะครับผม
ให้กำลังใจ
มานี่
ออกกำลังกายให้จะได้กำลังใจ
สีดอทองพูนนะครับ นี่
จับไป
ควาน
มานี่ เบบี้
จับไป
โอ้มาสักก้อยกันมานี่
เออมันสับกล้วยกล้วยในห้องมาหรอ
จับ
เบน เบน
เอออยู่มันเอออยู่ พงพัดนะครับผมโอ้โหงาสวยมาก นะไม่สูงไม่ ไม่ใหญ่แต่ก็
ทำงานงานแบบเขาอ่ะลูก
ดูดี
เฮ้ย
เขา
เฮ้ย
จับไป
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
จับ
มาเนี่ย
จับไป อ่าจับไปจับไปนี่
มาเนี่ย
เอาไปเลยเอาไป
เอา
จับไป จับไป
โอ้โหยุงาแหลมขนาดยุเว้ย
จับ จับ
ไปเดี๋ยว ไป
โอ้โหดูครับหอบหญ้าไปเลย นะ
หอบหญ้าไปกินด้วย
อ่าพี่แบร์พี่แบร์สุดหล่อครับ
อ๋อพี่แบบสุดหล่อมีคนเดียวนี้ในปลายช้าง
<laughs> สุดหล่อ ไปแล้วเดินออกกำลังกายกันทุกเช้านะครับผม พงพัดนะครับผมดู โอ้โห อ้วนเหลือเกินนะยุยุ ตรงมันไม่ได้นี่ ฮะจะตกจะตกมันไม่ได้หมูเตี้ย ควานใหม่เนาะ <laughs> นี่ฮะก็ต้องพาช้างออกกำลังกายทุกเช้านะครับ อันนี้เป็นพลายพงพัดนะครับผม นี่คำแสนนะครับ นะพี่แบร์ สีดอทองพูน นี่ฮะ
มีขอ
<laughs> พาช้างออกกำลังกายนะครับผม โอ้โหนี่ไงคำแสน นี่เหลือแต่แม่สาวสวยของเรานี่ฮะ แป้น แป้นมานี่ก่อนลูก แป้นมานี่ก่อน แป้นจ๋า สวัสดีตอนเช้าลูกสวัสดีตอนเช้ายังสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวย โอ้มองแต่กล้วยนะครับดู เดี๋ยวค่อยกินตอนบ่ายลูก ดูนะครับผม สวัสดีจ้า คนสวยสวัสดีตอนเช้า โอ้ยยังไม่ได้เก็บอึเลยนะ หิวยัง หิวยังลูก บงบอกว่าหิวแล้วดูครับมองกล้วยด้านล่าง กล้วยล่อใจเหลือเกินวันนี้ ดูนางนี่ครับทำเป็นงอน เอาตามองที่กล้วยนะครับให้เรารู้ว่าเออของชอบน้องอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวค่อยกินเนาะแป้นเดี๋ยวค่อยกินนะ แป้นจ๋า ไม่งอนลูกไม่งอนไม่งอนนะไม่งอนนะ เดี๋ยวค่อยกินนะเดี๋ยวค่อยกินนะ เดี๋ยวให้กินนะ หนูแป้นดูดีครับ เขารู้ว่ากล้วยอยู่ด้านล่างเนี่ยเหมือนจะชี้ให้เรา เอากล้วยให้เขาหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมดูดิ <laughs> ดูครับสายตานี่ไม่มองเราเลยนะ อ่าลืมพ่อไปแล้วนะเห็นกล้วยอ้อยเนี่ย โอ้หันหน้าหนีเลย อ่า เดี๋ยวเราจะให้เขาสักหน่อยนิดนึง อ่าเดี๋ยวให้นะแป๊บนึง หิวยังหิวยัง หิวแล้วเหรอ ฮะหนูแป้นโอ้สายตานี่ งอนมีงอนด้วย งอนเหรอ ฮะ งอนเหรอ โอ้อยากกินกล้วย จ้าเดี๋ยวให้นะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้เขานิดหนึ่งนะครับเอากล้วยมาแล้วนี่นะอ้าปากเราสูงสูง อ้าปากสูง โอ้โห ดูฟันหน่อยฝั่งนี้ บนสูงอ่ะ นั่นตกหมดเลย ฮะอร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ เอาไว้กินตอนเบิร์ด เนี่ยเมื่อกี้กินไปแล้วนี่เดี๋ยวค่อยกิน พอเก็บอึก่อนนะบ๊ายบายจ้ะลูก เดี๋ยวค่อยกินนะแป้น แป้นจ๋า บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายนะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายคนสวย สวัสดี เอฟ ซี ตอนเช้าด้วยนะ อ๋อ มีงอนอีกละ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บอึน้องนะครับ ตอนเช้านะครับ เช้าวันนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ น้องกินกล้วยนะ เดี๋ยวค่อยกินนะครับ เราเก็บอึก่อน กินเมื่อกี้ไปหนึ่งหวีแล้ว จะกินอีกก็เหรอหืม กินอีกเหรอ โอ้กินอีก ดูครับมีงอน ไม่ต้องมางอนสัมพ่อเลย กินเมื่อกี้อ่ะ ไม่ใช่ของเรานะ ของเขานะเนี่ยนั่นขโมยมานิดนึงแล้วนะ ของนัวกินไปแล้วนะ เขาก็เอา ไข่นะเอากล้วยมาไว้ตรงนี้ หนูแป้นเราเป็นงอนเลย โอ้งอนขนาดนี้เลยลูกฮะ บิดหน้าให้เราเห็นกล้วยนะครับ ให้รู้ว่ากล้วยอยู่ด้านล่างนะ โอ้มีงอนดูทำมีงอน บายบายจ้าบายบายจ้า บายบายคนสวย โอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้น้องงอนเรานะครับผมแล้วเราก็จะมาเก็บอื้อก้อนนะครับผม เดี๋ยวก็ให้กิน บายครับ สวัสดีครับยังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไลค์กดแชร์ครับ